สวัสดีครับ ชาว Generative AI dot in dot th นะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยกำลังจะเข้านอนแล้วนะครับ แต่ว่านำมาไถ feed เจอนะครับว่ามันมีการเปิดตัว Llama สามจุดหนึ่ง นะ วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเหมือนกัน ก็เลยเข้ามาอ่านดูแล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองให้เพื่อนๆนะได้เห็นเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าอันนี้มันคืออะไรนะ ก็แน่นอนว่ามันคือการอัปเกรดขึ้นมาใหม่จาก Llama สาม นะที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะ เป็น ที จุด หนึ่ง นะครับ จุดเด่นของเขานี้นะครับ สรุปให้ฟังเลยก็คือตัวที่เป็น สี่ร้อยห้า พันล้านนะ สี่ร้อยห้า พันล้านดียังไงนะครับเขาเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้หลายภาษาแล้วนะ ก็คือมีการ train ทั้งหมด แปด ภาษานะ ซึ่งมีภาษาไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใน paper นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี่ยมันถูก train ด้วยโทเค็นเนี่ย สิบห้า ล้านล้านโทเค็นนะ ซึ่งมันเยอะมากๆนะ เขาใช้การ์ดจอไอตัว จี พี ยู เอช หนึ่งร้อย เนี่ยกว่า หมื่นหกพัน ตัวนะ ก็เขาเคลมว่าไอเนี่ยมันคือตัวแรกนะที่ได้ train ด้วยโทเค็นที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ว่า Context Length เนี่ยยัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค อยู่นะ อ่า เดี๋ยวก็ก็พอใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะ เขาใช้คำนี้เลยนะครับ the first frontier level open source นะ คือเป็น เอ ไอ model open source ที่อยู่แนวหน้าเลยนะครับ มาดูผลการ evaluate model กันบ้างนะ ก็ง่ายๆเลยนะ มันต้องปัจจุบันเนี่ยต้องเปรียบเทียบกับ จี พี ที โฟร์ โอ แน่นอนนะ แล้วก็ Claude สามจุดห้า Sonnet นะครับ ก็คุณผู้ชมสังเกตดูง่ายๆก็คือว่าตัวเลขเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็เรียกว่าคือใกล้เคียงกันมากแต่ตัว โฟร์ โอ เนี่ยมันไม่ใช่ Open Source ถูกไหม ตัว Claude สามจุดห้า Sonnet ไม่ได้เปิดให้ run local ได้ถูกไหมครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดๆไปเลยเนี่ย ดูที่อันนี้ครับ เขาก็เปรียบเทียบเป็น human evaluation นะ ก็คือถามคนใช้เลยเนี่ยว่าเป็นยังไงนะ ก็ผลที่ได้เนี่ย ถ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะ ก็คือ Llama สามจุดหนึ่ง เนี่ยชนะนะ ถ้าเป็นสีฟ้าอ่อนก็คือเสมอกัน แล้วก็แพ้นะ ก็จะสังเกตไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับ จี พี ที สี่ นะ ก็ชนะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ กับ Sonnet ก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน โฟร์ โอ เนี่ยก็ชนะแค่ สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูอย่างนี้มันอาจจะน้อยนะ เฮ้ย อะไรกันชนะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมาเปรียบเทียบได้ยังไง แต่ให้ดูที่คำว่า tie นะความคำว่าเสมอเนี่ย ก็คือว่าครึ่งครึ่งเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าในการเราใส่ prompt ไปเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเสมอกับตัวโมเดลเหล่านี้ ซึ่งเป็นโมเดลปิดนะครับ อันนี้ก็ทำให้โมเดลมันน่าสนใจมากขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวมาดู paper กันหน่อยนะครับ ตัว paper นะครับก็ จะบอกนะครับว่ามีโมเดลอะไรเปิดบ้างแล้วใช้วิธีการไหนบ้างนะ ผมขอสรุปตัวที่คิดว่าสำคัญมาให้แล้วกัน อย่างเนี้ยตัวโมเดลที่เปิดมามันจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะ ก็คือ แปดพัน ล้านนะครับ เจ็ดสิบพัน ล้าน แล้วก็ สี่ร้อยห้าพัน ล้านนะครับ ส่วนโมเดลที่มีคำว่า instruct ข้างหลังนี่ก็คือเป็นโมเดลที่ถูก fine-tune มาเพื่อให้ทำตามคำสั่งเป็นขั้นตอนนะให้มันดีขึ้นนะครับ ก็จริงๆเวลาใช้งานจริงเนี่ยถ้าเราใช้งานทั่วไปแล้วก็เรียกแบบไม่มี instruct ก็ได้นะครับ ซึ่งสังเกตดูนะครับมันจะปีนเป็น multilingual นะก็คือหลายภาษาแล้วก็ long context ได้ ตั้งแต่เวอร์ชันที่ release เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เขียนชัดเจนนะครับเนี่ย Llama สาม นะครับ support eight language นะ ก็ประกอบไปด้วย English อะไรไปและนี่ครับไทยนะ ก็โดยส่วนตัวถือว่ารู้สึกดีมากๆ เพราะว่าภาษาไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Meta ไม่ทอดทิ้งนะ แล้วก็เอาไป train อยู่ในโมเดลที่เรียกว่าดีที่สุดของตัวเองอยู่ตอนนี้นะ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ตอนนี้โหลดได้แล้วนะครับ ในตัว Llama ที่อยู่ใน Hugging Face นะครับ ก็คือแต่ว่าการที่จะโหลดได้เนี่ยต้องส่งข้อมูลส่วนตัวไปก่อนนะครับ ส่งอีเมลส่งชื่อไป เพื่อไปให้เขาเปิดให้เราเข้าใช้ repository อันนี้ได้นะครับ ก็แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าเราเข้าไปดูไฟล์มันนะ อันนี้ผมเข้ามาที่ตัว สามจุดหนึ่ง แปดพัน ล้านนะ มันจะเป็นไฟล์ที่เป็น save tensor นะครับ ซึ่งไอ้ไฟล์พวกเนี้ยมันยังไม่ได้ผ่านการ quantize นะ ก็คือมาใช้พวก Ollama หรือ Gen เอ ไอ หรือ แอล เอ็ม Studio ไม่ได้นะ เราก็ต้องไปโหลดสิ่งที่คนอื่นเขาทำมาให้นะ ก็คือ search คำว่า Llama สามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ จี จี ยู เอฟ นะ ก็คือเป็นไฟล์ที่ผ่านการ quantize มาแล้วนะ อย่างตัวอย่างเช่น อ่ะ อันนี้ของ แอล เอ็ม Studio Community เขาก็ทำมาแล้วนะ ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์เนี่ยไปใส่ใน แอล เอ็ม Studio ได้นะ เขาทำมาเป็นตัวนี้นะครับ Llama สามจุดหนึ่ง แล้วก็ แปดพัน ล้าน Instruct นะ โดยใช้ quantization สี่ บิต อ่า ซึ่งโหลดนี้ไปปุ๊บก็ใส่ได้ในเพิ่งจะ สี่สิบสี่ นาทีที่แล้วนะ เขาก็แข่งกันทำขึ้นมา แต่ว่าส่วนตัวผมอยากจะลองตัว สี่ร้อยห้า พันล้านมากกว่า ก็เลยไปหาที่ลองมา เว็บที่ลองได้ที่ไปเจอมาก็คือว่าชื่อว่า together dot เอ ไอ นะครับ เว็บนี้ก็ให้บริการ เอ พี ไอ นะ ซึ่งบังเอิญเนี่ยเขาทำเร็วนะ เขาก็มี Llama สามจุดหนึ่ง สี่ร้อยห้า billion เนี่ยมาให้แล้วนะ ซึ่งถ้าเป็น สี่ร้อยห้า billion ผมว่า quantize ยังไงมันก็รันในเครื่องของผมไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมาลองลองกับเว็บเหล่านี้นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะ เริ่มต้นด้วยการให้เขียนเครื่องคิดเลขไป เออ ตอบเร็วดีนะครับ ตอบเร็วดี เขาก็เขียนโค้ดมานะครับ ปึ๊บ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 อ่า แต่ว่ามันไม่เสร็จนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวแชทตัวนี้ด้วยนะ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ ผมจะพิมพ์ว่า continue นะ โอเค continue ได้อยู่ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปรันดูนะครับ ได้มาหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าตาเรียบๆนะ อ่ะ ใช้งานได้ไหม หนึ่ง บวกเก้าเป็นสิบ ใช้งานได้นะครับ สวยดีนะครับ อ่า โอเค ก็คือถึงจะไม่ได้แบบว่าได้ระดับเดียวกับ Claude นะ ที่แบบว่าใส่สีใส่อะไรให้ด้วยนะ แต่ว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็แต่ว่านี่มีเบี้ยวนิดหนึ่งอะอะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวลองใส่ความต้องการแบบ requirement change สักหน่อยหนึ่งครับ ผมใส่ prompt ไปนะครับว่าให้เปลี่ยนสี background ของปุ่มนะครับ แล้วก็ให้มันมีการเปลี่ยนสีทุกครั้งด้วยเมื่อเกิดการ reload เกิดขึ้นนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไง ไม่เขียนเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จเนี่ยมันชอบขาดไปนะครับ ก็อันนี้มันเป็นที่ตัวแชทบอทอันนี้นะครับ ถ้าเป็นแชทที่อื่นก็อาจจะดีกว่านี้นะ เสร็จแล้วนะครับมีการอธิบายด้วยนะว่าเพิ่มฟังก์ชันอะไรมานะครับ เดี๋ยวเรามา refresh แล้วก็เมื่อกี้ผมเปลี่ยนค่ามาแล้ว อ่า โอเค ดูซิว่า refresh แล้วปุ่มเปลี่ยนไหมนะครับ เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็คือตรงตามความต้องการของเราแม่ดีจริงๆนะ แล้วก็บวกได้ไหม บวกได้นะ ปุ่มแต่ละอันสีไม่ซ้ำกันด้วยนะ แปด แปด หกสิบสี่ โอเค ใช้ได้ตรงความตามความต้องการจริง ถือว่าผ่านเลยนะครับ อันนี้ถือว่าผ่านเลยนะ ถ้าเกิดอยากให้มันสวยขึ้นอีกก็อาจจะบอกให้ปรับแต่งหน้าตานิดนึงอะไรก็ได้แล้วนะ เอาละครับ ไม่รอช้า ลองภาษาไทยกันเลยนะครับ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดและจังหวัดไหนมีพื้นที่มากที่สุดก็ยังเป็นนครราชสีมาอยู่ดีนะครับ อาจจะลองคำถามวิเคราะห์อื่นดูบ้าง แต่ว่าอันนี้ตอบเร็วมากๆเลยนะ เร็วจนตกใจนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งไม่ได้เปลี่ยนค่าอันอย่างอื่นเลยนะครับ ไม่ได้ modify ใช้ default หมดเลยนะครับ คุณคิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของโลกในอีกสิบปีข้างหน้าเป็นยังไงตอบเร็วจริงๆนะอันนี้ อ่ะ โอเค เขาวิเคราะห์นะครับ อืม มีเรื่องของสภาพอากาศ ก็อันดับแรกก่อนเลยนะ ภาษาไทยถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและใจหายเลยนะครับ คือเขาที่เรียก Llama สามเนี่ย ถ้าภาษาไทยใส่ไปเนี่ย มันยังมีพิมพ์ขาดขาดหายหาย บางทีก็เป็นภาษาจีนแทรกเข้ามา แต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นภาษาไทยที่คุยกันรู้เรื่องนะ อ่ะเขาบอกว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงประชากรศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงระบบการค้าโลก ก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่านะก็ส่วนตัวคิดว่าธรรมดาอยู่นะ อันนี้ธรรมดาอยู่นะครับ ยังสู้ เอ่อ จี พี ที โฟร์ โอ mini ที่เพิ่งออกมาไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ โอเค อ่ะ ต่อไป กรุณาแต่งเรื่องสั้นเกี่ยวกับการผจญภัยในอวกาศ อืม อ่ะ อันนี้เขียนได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลอง pause แล้วอ่านดูก็ได้นะ ผมไม่อยากให้วิดีโอมันยาวๆเกินไปนะ ถ้าอยากอ่านลองดูก็กด pause ดูนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแต่งได้ดีนะ มีเนื้อเรื่องมีอะไรดีนะ แต่ว่ามันสั้นมากเลย อ่ะ แต่งต่อ ทำต่อสิ อืม ก็เขียนต่อได้จริงๆนะครับ อ่า มัน มัน มันขาดไปนะ มันขาดไป หรือว่าผมต้องแก้ตรงนี้มากขึ้นหรือเปล่านะ เนี่ย output length เนี่ยจริงด้วยมัน ห้าร้อยสิบสอง นะ มันก็คือประมาณนี้นะ ผมกด max เลยแล้วกัน สี่ศูนย์เก้าหก นะ โอเค เมื่อกี้ใส่ สี่ศูนย์เก้าหก แล้วมัน error ตลอดเลยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเหลือ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันห้าร้อย ยัง error เลยนะ อันนี้ หนึ่งพัน นะ อันนี้มันออกมาแค่ ห้าร้อยสิบห้า โทเค็นนะครับ แต่ว่าเวลาเล่าเนี่ยมันก็ภาษาไทยก็โอเคละ เอ้แต่ว่าอันนี้มันมันเป็นเรื่องเดิมเลยอะ มันเป็นเรื่องแนวเดิมเลยนะครับ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร ลองดูคำถามอื่นบ้าง อ่า แม่ของฉันชอบนอนอยู่บนโซฟาและดูโทรทัศน์นะ แปลเป็นอังกฤษได้ไหมนะครับ ดูนะ My cat enjoy อ่า อันนี้โอเค อันนี้โอเคเลยนะ มีสองอันให้เลือกด้วยนะ My cat like to sleep on the sofa and watch ที วี นะ ตรงเป๊ะ My cat enjoy lying on the couch and watching television โอเค ได้ได้นะครับนี่ได้ อ่ะ ถามเรื่องความรู้เกี่ยวศิลปะบ้างนะ คุณคิดว่าอะไรทำให้ภาพของแวนโกะมีเอกลักษณ์นะ อืม แวนโกะนี่เขามีเอกลักษณ์เป็นภาพสีนะ การใช้สีสีน้ำแล้วก็แสดงอารมณ์ออกมาได้ เออ ก็จริงนะ เฮ้ย อันนี้ผ่านเลยเป็นภาษาไทยดีเลยนะ แหม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เอาครับ ลอง prompt ยากๆบ้างนะครับ เขียนบทความวิเคราะห์ความก้าวหน้าของ Quantum Computing และผลกระทบต่ออุตสาหกรรมต่างๆนะ ไป โอ้โห คุณผู้ชม โอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับนี่ อืม คือมันก็จะตอบตามสไตล์ แอล แอล เอ็ม ที่เราไม่ได้ยกตัวอย่างให้เขาอะนะครับ เขาจะตอบมาแบบตรงๆเนี้ย คือเราถามมาแค่เนี้ยเขาตอบมาแค่นี้นะ ว่ามันเป็นยังไงกับอุตสาหกรรมต่างๆบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องมาเขียน prompt อื่นให้มันมี chain of thought ให้มันมีเป็นช็อตมากขึ้นนะ มีตัวอย่างมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ prompt นี้นะครับ อธิบายคำว่าสุขภาวะในบริบทของการดูแลสุขภาพเป็นยังไง โอเค ตอบดีมากๆ ใช้ได้ผ่าน อืม ผ่านเลยนะ ถือว่าผ่านเลยสำหรับ Open Source Model นะครับ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากมันเป็น สี่ร้อยห้าพัน ล้าน เป็นตัวเก่งครับ เดี๋ยวจะลอง แปดพัน ล้านอีกสักนิดนึงนะ สามจุดหนึ่ง แปดพัน ล้านนะ ให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงเป็นตัวอย่างนะ อ่า คุณคิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกในอีก สิบ ปีข้างหน้าเป็นอย่างไร อ่า ถ้าเกิด แปดพัน ปุ๊บเนี่ย ตอบไม่ได้เลยนะครับ ก็มันต่างกันเยอะอยู่นะ แปดพัน ล้านกับ สี่ร้อยห้าพัน ล้านนะครับ เฮ้ย ตอบอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเป็น แอล แอล เอ็ม เอาใหม่ อ้าว อ่า มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้นะครับ นี่ มันต้องตอบได้นะ จะเห็นว่าต่างกันเยอะเลยนะ ระหว่าง แปดพัน ล้านกับ สี่ร้อยห้าพัน ล้านนะครับ เออ แต่ว่า แปดพัน ล้านก็เร็วกว่านะ ตามที่ดูด้วยตาเมื่อกี้นะครับ อ่า คุณสามารถอธิบายความแตกต่างของสมองมนุษย์กับสมองคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่ เดี๋ยว refresh สักทีดีกว่า อืม โอเค ก็ตอบได้ทั่วๆไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะ ขอสรุปเลยกันเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัว สี่ร้อยห้า พันล้านนะ เรียกยากจังเลยนะ สี่ศูนย์ห้า บี แล้วกัน สี่ศูนย์ห้า บี เนี่ยนะครับ ทำงานได้ค่อนข้างดีเลย เขียนโปรแกรมก็ออกมาสวยงามนะ ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากมันขนาดใหญ่มากนะ คือไม่รู้ว่านึกภาพไม่ออกเลยว่าถึงแม้จะทำ quantization เท่าไหร่เนี่ย แล้วมันมันจะมารันเครื่องคนทั่วไปยังไงนะ ก็ต้องลองดูว่าจะมีคนทำไหมเนี่ย แต่คิดว่าก็มีคนทำแน่นอนนะ ซึ่งมันคงช้ามากๆ ถ้าแรมตัว จี พี ยู ไม่พอนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะมาลองเล่นตัว เจ็ดสิบ พันล้าน หรือไม่ก็ แปดพัน ล้าน โดยใช้ local แอล แอล เอ็ม ของจริงนะ คือวันนี้ที่ทดลองให้ดูเนี่ยมันยังเป็นแชทบอทที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนอื่นถูกไหมครับ มันก็ยังมีความเร็วมากกว่าเครื่องปกติอยู่แล้วนะ แต่ก็พอจะเห็นภาพว่าเฮ้ยภาษาไทยมันดีขึ้นจริงๆ confirm เลยนะครับ ก็เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆของคนไทยนะ ที่จะได้คุยกับแชทบอทภาษาไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ Llama ทรี point วัน สวัสดีครับ